กับสวัสดียามเช้าครับผม กับเช้านี้พ่อเพิ่นก็ส่วนได้มายามเอียนเลยเด้อพี่น้อง เป็นครับของที่เอามาใส่เอียนได้อพี่น้อง <laughs> ของไงครับผม <laughs> เอา เดี๋ยวไปรับชมกันครับฮู้เนี่ยครับเมื่อวานนี้พ่อนี่เรามาใส่กับตุกเด้อพี่น้อง ถือว่า ฮะ ถือว่า กับใส่สายทางดำครับผม เขาวะพ่อ เขาวะ ไม่ ใส่แจ็คหลังนี่
ของข้า
อ่ะ นี่เลยครับหน้าดำนี่ พอใส่เบ็ดมันบ่กินบ่พ่อนี่ กินบ่
เนี่ย
นี่ว่าเบ็ดกบไหม
บ่กิน
บ่
อืม
นี่กบมันขึ้นไปข้างเทิงหมด
อืมไอ้ปลาไว้หมดตกหลุม
นี่เลยครับพ่อเพิ่นก็ใส่สายทางดำได้พี่น้อง บ่ใส่ไปทางใดเนี่ยนี่
อู้
เขาไปข้างในพุ่นนะ
มันกินเบ็ดนี่โคตร
พูดไปทางไปทางหน้าตาหน่อย
อ๋อ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เอา ให้ลั่น
กินขาตายอยู่นี่แล้วตาไปนกเป็นหลัง
เอามาเลย
ให้ตลาดได้ใส่ฟังนี่บ่ตุก
ฮะ
ฟังนี่ได้ใส่บ่
อืม
ใส่หลังเดียวนั่นนะ
อืม
อ๋อ
ใช่แล้วน้ำหุ่นน้ำ
นี่ครับพอเพิ่นว่าถือแล้วพี่น้องมันดันลั่นครับผม
ย่อขึ้นแล้วว่ามันดันลั่นออกมา
ใหญ่บ่
ไอ้ตัวใหญ่นี่
ไม่ <laughs> ไอ้ ไอ้บ่เบิ่งกัน
มันดันลั่นออกมาวันหนึ่ง
เดี๋ยวพอเพิ่นว่ามันดันลั่นเด้อพี่น้อง
หัวออกมาครึ่งหนึ่งแล้วตัวนี้มันบ่ออก
บ่ โอ้เหมือกแห้งเลยพอตัวใหญ่เลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ไง
นี่เลยครับพอเพิ่นว่าดันลั่นเด้อพี่น้อง อือหือพ่อ
มา อันนี้เทใส่นี่เลย
อ่ะหญ้าเต็มบังเลยดิ
มา
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง
เอ๊ะเทใส่นี่เลย
<laughs> อ่า อ่ะเดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้อง
มัน ใหญ่อย่าทัดเปิดวิ
ตัวใหญ่ครับผม
มันจะออกบน
ออกบอกยังไงเนาะ อือหืออู้สองบ่
หึ แม่นบ่
มีตัวเดียวคือจังเหมืองแห้งแต่พอ ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว
โอ้โหใหญ่เลยพี่น้องนี่ นี่เลยครับ
เอาตาคือมาเห็นหยัง
หื
ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง
เอาถุงมาเห็นหยัง
โอ้โห
คือว่าเอาถุงมาให้นี่
เอาบ่
นี่แม่มาหยังบ่เห็น
เอามาว่า
หลุนงามๆเลยเนาะพ่อ
ย่างเข้าไปย่ำ
นี่นะครับมันก็บ่ถือว่าน้อยได้พี่น้องรุ่นโปรตีนเลยครับตัวนี้
บ่เห็นอ่ะ เห็นอ่ะเลย
เอา ยัดฟังผู้นี้บ่พ่อ ครับที่พอเพิ่นว่าใส่นี่เพราะว่าอันนี้ได้พี่น้องมาใส่เบ็ดเลยครับครับผม
เปิดไม่ต้องพูด เปิดต้องพูด
พอเอามาใส่เบ็ดนี่มันมักไอ้ดึงเบ็ดดึงนี่นะครับไปปิดของเนาะ <laughs> ของก็อุบาทอุบายได้พี่น้อง <laughs> เห็นเลยครับของใส่เอียนครับผม ไปไปเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวไปวันที่ย่อเอง ครับเมื่อวานนี้เขามาใส่กับไอ้ตลาดได้พี่น้องตกนี่
เห็นเลย
ใส่จากหลังฟังนี่ ไป ไปมองไหน ตลายัดฟังเลย หืม ไหน ไฮลัน นี่ <laughs> เอา ลั่นพออยู่นี่เลยพี่น้องมองนี้จากหลังพ่อ มองนี้จากหลัง
สามหลัง
เอามันนั่นตอกเบ็ดแถวนี้จนขาดหมด
โอ้ เอาพอเพิ่นว่ามันกินเบ็ดแถวนี้จนขาดหมดเลยพี่น้อง
ว่าย่านแต่มัน บ่เข้าเลยมัน
อ้าอย่าว่าแม่เว้ย <laughs> บ่เหลือดอก อ่านน้ำทรงบ่ค่อยไหลเด้อพี่น้อง
มันหูมันบ่ได้โจ เอาดอกเลย
เขาบ่
มันกุกกักกุกกักอยู่นะ
เขาบ่
บ่
ครับบอกเขาเลยพี่น้อง ปัดกินขิดตะลุยคือยังคังเน่เลย <laughs> ครับบ้านผมนี่ช่วงนี้เสียงเครื่องเลยครับเต็มทุ่งเลยพี่น้อง
ข้าวนี่
พูนไปเลยครับเป็นพากันตัดเขาด้วยพี่น้อง สามสี่คนไปเลยครับ ตัดเขาไปให้งัวให้คุ้ยเลยครับ
แค่คุณก็ได้
เอา จากหลังอยู่นี่นี่
มีหลังนึงหลัง
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งครับผม
เอาบ่พี่ มันเรียนแต่ เย็ดตาตัวนี้
เสียงคือส่งดังมวนๆแต่พอ <laughs> ฮะเขา
เอาดอก
เงียบครับผม
ถ้าเทออกบ่
แต่ว่าคัน
เทออกได้นี่
มาใส่จั่งซี้นี่มันหาโตยากยากเลยพี่น้องบ่คือจั่งใส่เบ็ดคันนะครับ
ไอ้เบ็ดมันไวเนาะ
เนาะ
มันข้าว
ข้าวขี้ตะโลยนะพ่อ
ขาพ่ออยู่นี่แหละย่างเขาไปเป็นคนเดียวเลย ย่างยาก
นี่ครับตัวนี้เป็นเขาที่เพิ่นตัดใบได้พี่น้องเนี่ยเห็นบ่งามครับผมบ้านผมนี่ส่วนมากเขาสิเน้นแต่ตัดใบเขาใบนี้เลยครับ ให้มันแตกใหม่นะครับเนี่ย เห็นบ่พอมันแตกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยงามเลยพี่น้อง
เขานะมันกุกกักกุกกักว้าย
นานเห็นบ่ บ่เหลือ <laughs> โอ้โหเห็นหางเลยพี่น้อง
เกี่ยมหน่อย
<laughs> โอ
เปิดหน้าตาเลย
้ เปิดเปิดเปิดไหน ไอ้ถอยก่อน
เยี่ยมหน่อยบ่
<laughs> ไอ้พี่อ้นรุ่นน้ำแน่ ไอ้ อุ้ยนี่เลยครับอา
อืม
จองน้อยสองบ่อู้สอง <laughs> เอารุ่นน้อยมาได้ใส่หลายเถอะ
อืม
นี่เลยครับไม่แต่จองน้อยได้พี่น้อง เขาสองโตเลย
รุ่นนี้แหล้วผัดเสียบ
นี่เลยครับผัดกระเสบด้วยพี่น้องต้มกระเสบเลยครับเย็นใส่นี่มันบ่ค่อยหยาบเนาะพ่อ ครับสามเต็มเลยครับยอมมานี่เจ็ดลังเลยเด้อพี่น้องกำลังได้สามโตครับผม โอ้ทางกีฬาแห้งครับ ไปกับทางมาให้มานาเลยพี่น้อง <laughs> คนขี่จนเหลื่อมมองนะครับ <laughs> อ่ามาลุ่นนัตลาเบิ้ง รู้ว่าเขาบ่ กับสายนี่นะสิเอียนหลายเลยพี่น้องว่ามันมีสระหลายนะครับ เอาเบิ้งเด้อพี่น้อง นี่เลยครับรุ่นน้ำพอด้วยครับ อย่างไรเหรอ
ยังไงคือบ่ตี ถ้ามันสิดุดห้อย
ดังนี้ทรงเงียบครับผม
น่ะน้ำปองน้ำเด้
ฮะ
โอ้น้ำปองน้ำแท้ๆบ่
บอกเขาได้พี่น้องหลังนี้ครับผม
ทำมา
นี่เลยครับเขาเพิ่นงามแฮงได้พี่น้องขนาดเพิ่นวานในแบบฮักโคนะครับนี่ งามคัก <laughs> สายนี้บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องว่าเพิ่นมีไอ้คลองไอ้ชลประทานอะไรครับนี่ เขาเพิ่นก็งามครับผม
บังตัวนี้แหละนี่มัน เจาะบ่ได้นี่ บ่มีเหล็กเจาะ
เงียบครับผม
ว่ามันกินเบ็ดคือกินดีแท้
<laughs> โอ ตาย้ตาย เงียบกริบนะครับ สายนี้แห่งลอยเถยเด้พี่น้อง
ไฟร้อนเนี่ย ไถไงเนาะ ทีมก็แค่นี้
ขวดว่าเอียงออกไปแล้ว
ฮะ
น้ำดินว่ะเปรี้ยว
กับพอเพิ่นกับพอปัญหาเลยพี่น้องเนี่ย เสียบลั่นบ่อยู่ครับผมฟูหมดนะครับสายนี่ซี่ลังกับฟูถึงซี่เลยพี่น้อง ครับตอนนี้มาถึงบ้านแล้วครับ <laughs> บางร้านนี่สิบหกลังไว้เนาะพ่อ
สิบห้าหนึ่งทิม
สิบห้าบ่เอาสิบห้าลังเลยพี่น้อง ผลงานก็สามแต้มครับผมมื้อนี้ <laughs> โอ้ยเป็นตะนายเลยพี่น้อง เป็นตะเขาอยู่นะครับแต่ว่ามันบอกเขาให้ได้ครับ ได้เอียนใหญ่ตัวหนึ่งเลยครับแล้วตัวหน่อยสองตัวครับผม
เอ๊ะหาจุดนี้
นี่นะครับตัวนี้เป็นเอียนที่ เก็บไว้หลายมือเลยพี่น้องที่เพาะไซลั่นได้เลยเนาะ
ไอ้ร่อน
นี่นะครับ เอาเพาะไอ้ ครับเอา
หมดแล้วบ่
ยังตัวหน่อยนี่ เพาะได้ว่าเพาะสามโลเพาะนี่ ครับ ประมาณสามกิโลเลยครับเนี่ย ตัวนี้เป็นเอียนที่ใส่บังลั่นเลยครับ
มิ้น
นี่ แต่ตัวไหนที่มันถือเบ็ดตัวไหนมันบ่ใต้ก็เอามาไว้นี่แล้วเนาะพ่อ
อืม
เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแล้วเลยพี่น้อง
บ่ซ้ำนี่แหละมันฮ้อน ฮะ
ครับบ๊ายบายครับผม
บี